ครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง 16 กรกฎาคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับแต้มล่าง ดับแต้มล่าง เบ่งปันดับ ดับศูนย์ เบ่งปันดับศูนย์ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์นะดับตัวเดียวศูนย์ ดับศูนย์ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ นาคิโน ดับล่าง นาคิโนดับล่าง เบ่งปันดับ7เบ่งปันดับ7ตัวเดียวนะ เบ่งปันดับ7ตัวเดียวดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวให้พิจารณา ก็ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะผ่านดับผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเบ่งปันดับ9นะเบ่งปันดับ9ตัวเดียวเนาะดับล่างเนาะ ใบนี้เป็นแนวทางใหม่ นาคิโนะดับล่างนะดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ แนวทางครบล่าง x นาน ก็แบ่งปัน 02 00 02 03 04 08 09 22 23 24 28 29 33 34 39 38 44 48 49 88 89 99 นะ ก็แบ่งปันแนวทางครบล่าง จับคู่จับชุด เอกนานเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ตะ แนวทาง10บน ก็แบ่งปันอดีตผ่านอดีตสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม6 7 5 8 6 7 5 8นะ แบ่งปัน4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา6 7 5 8 6 7 5 8นะ10บนแบบ4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่ง110หน่วย วิ่ง110หน่วย ก็แบ่งปัน3สูตรที่1ก็3สูตรที่2ก็3นะ แล้วทันที่แล้ว2 2 2 4 6 ผ่าน2แนวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 110หน่วยนะชูน3นะ แนวทันใหม่นี้ชูนนะ แนวทันที่แล้วก็ชูน2ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบน แบบ4ตัว2 3 7 4 2 3 7 4แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา2 3 7 4นะ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ10หน่วยล่างแบบ2ตัว10หน่วยล่างแบบ2ตัว อดีตก็มีหลุดบ้างนะ ในทันที่แล้ว90 ผ่าน9แนวทันใหม่นี้ครับเบ่งปัน2 3 2และก็3เบ่งปัน2ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยสิบหน่วยหลักร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปัน แนวทางที่ผ่านมาก็ ผ่านเที่ยวละตัวนะท่านเที่ยวละตัวเนาะ เที่ยวละตัวนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน เที่ยวที่หนึ่งหลักร้อย5 6 7และก็หลักสิบ1 9และก็หลักหน่วย0 3 9แล้วก็อีก1สูตร5 6 8 0 1 2แล้วก็4 7 1นะ2สูตรนะ แบ่งปัน2สูตร สูตรที่1สูตรที่2ต่อไปครับผมใบนี้ หญิงลี เบ่งปัน913 913 10ล่างนะ10ล่าง เบ่งปัน3ตัวเบ่งปัน3ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ3ตัวต้นบนลูจิเลตนากา โรจิเลตนากา ก็แบ่งปัน110หน่วย110หน่วย หลัก10 478หลักหน่วย325แต้มหลัก110หน่วยนะจับชุด075 083 173 182 183 185 245นะก็ไล่ไป รวม19ชุดนะรวม19ชุด ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับผม รวมชุด สูตรวิ่งบน4สูตร ก็ แบ่งปัน4สูตรนะสูตรที่1 3สูตรที่2 6 3 0นะจับชุด3 6 0 3 6 0คูณ6ประตูนะท่านผู้ชมนะ3สูตรนะชุด3ก็เหลือแค่6 3 0นะ แนวทางวิ่ง110หน่วย แนวทางวิ่ง110หน่วย สูตรละตัวจับชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ปั่น เบ่งปัน คู่2ตัวด้วยแต้ม แบ่งปันคู่2ตัวด้วยแต้ม2 4 5 6 7 8 9นะ7ตัว7แต้ม คู่2ตัวด้วยแต้ม7ตัว7แต้มนะขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยครับผมใบนี้ครับ ปั่นนะแนวทางแต้ม110หน่วย แบบ6ตัวนะแบบ6ตัว1 2 4 5 6 8 1 2 4 5 6 8ก็แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม คลิปนี้เราคง เจอกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม